สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาศึกษาพระหลวงปู่ทวด เนื้อว่านสักรุ่นนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดวัดพังเถียครับ เนื้อว่านนะครับ จังหวัดสงขลานะครับ สร้างพศสองห้าศูนย์ห้านะครับ ปลุกเสกโดยอาจารย์ทิมวัดช้างให้นะครับ ผู้กำเนิดภาพหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพศสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ ที่เล่นหากันหลักแสนหลักล้านปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งพระหลวงปู่ทวดเนี่ยประสบการณ์เนี่ยค่อนข้างชัดเจนด้านนิรันตรายนะครับ พระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเนี่ยนอกจากวัดช้างให้แล้วนะครับ ก็ยังมีวัดอื่นๆที่สร้างโดยที่มีเจตนาดีนะครับ วัดพังเถียก็เป็นวัดหนึ่งนะครับ ที่สร้างหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ แล้วก็ยังมีเนื้อโลหะด้วยนะครับ แต่วันนี้ผมจะขอกล่าวเฉพาะเนื้อว่านก่อนนะครับ ก็จะมีพิมพ์นี้พิมพ์เดียวคือพิมพ์ใหญ่นะครับ ที่ผมจะมาให้ศึกษาทั้งหมดเนี่ยหกองค์ด้วยกันนะครับ ผมเช่าเก็บไว้หกองค์ด้วยกัน เป็นหลวงปู่ทวดที่ผ่านพิธีปลุกเสกค่อนข้างจะถูกต้องนะครับ อาจารย์ทิมวัดช้างให้นะครับ เป็นประธานพิธีในการปลุกเสกนะครับ เป็นต้นนะครับ หลวงปู่ทวดวังพระเถี่ยเนี่ยในส่วนตัวผมเนี่ย ผมคิดว่าเป็นพระที่น่าใช้มากๆนะ เพราะว่าเป็นพระที่สร้างเมื่อพศสองห้าศูนย์ห้านะครับ ต่างห่างจากรุ่นแรกไม่กี่ปีนะ ประมาณเจ็ดปีนะครับ เพราะว่าหลวงปู่ทวดวัดพังเถียเนี่ยราคาตอนนี้ค่อนข้างจะยังไม่สูงนะครับ แล้วก็เป็นหลวงปู่ทวดที่ผมว่า ประสบการณ์เนี่ยไม่ต่างจากวัดช้างให้นะครับ ในปัจจุบัน การสร้างหลวงปู่ทวด ของวัดพังเถียเนี่ยเนื่องจากอาจารย์ทิมวัดช้างให้ได้นิมิตเห็นหลวงปู่ทวด มาเข้าในในในนิมิตนะครับ บอกว่าให้มาช่วยวัดพังเถียนะครับ สร้างพระสักรุ่นหนึ่ง เพื่อจะได้เอาเงินเนี่ยไปสร้างพวกพระอุโบสถแล้วก็สาธารณะต่างๆเกี่ยวกับสงฆ์นะครับ เพราะว่าตอนนั้นวัดพังเถียตอนนั้นในสมัยนั้นเนี่ยค่อนข้างจะขาดแคลนแล้วก็ ยังมีปัญหาเรื่องจัดสร้างพวกอ่า พวกอุโบสถไอ้พวกนี้ยังมีปัญหาแบบเรื่องเงินยังยังไม่ค่อยจะสมบูรณ์นะครับ ทีนี้หลวงปู่ทวดก็ให้อาจารย์ทิมเนี่ยได้สร้างหลวงปู่ทวด รุ่นนี้ขึ้นมานะครับ เมื่ออาจารย์ทิมได้นิมิตอย่างนั้นแล้วก็ก็ไปติดต่อทางวัดพังเถียนะครับ ก็เห็นตรงกันก็เลยสร้างหลวงปู่ทวดขึ้นองค์แบบพิมพ์นี้ขึ้นมานะครับ พระหลวงปู่ทวดวัดพังเถียเนี่ยผมมีด้วยกันหกองค์ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ผมก็ยินแบ่งยินดีแบ่งให้นะครับ ในราคาที่ไม่สูงนะครับ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเป็นหลวงปู่ทวดยุคแรกๆที่สร้างครับ แล้วก็เป็นหลวงปู่ทวดที่ทันยุคอาจารย์ทิมอาจารย์นองนะครับ ที่มาร่วมปลุกเสกนะครับ แล้วก็พิมพ์พระเนี่ย ผมว่าสร้างออกมาได้สวยงามลงตัวนะครับ แล้วก็พิจารณาง่ายนะครับ แต่ในการพิจารณาหลวงปู่ทวดวัดพังเถียเนี่ยทุกวันนี้ผมยังไม่เห็นของเลียนแบบนะครับ แต่ในการเช่าหาเนี่ย เพื่อนๆต้องพิจารณาให้ละเอียดสักนิดนึงกันไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าหลวงปู่ทวดวัดพังเถียเนี่ย มีราคาเมื่อไหร่เนี่ยของเลียนแบบออกมาแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาพระแท้ไว้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นองค์ครูหรือภูมิคุ้มกันตัวเองนะครับ พระหลวงปู่ทวดวัดบางเถียตอนนี้ราคาก็อยู่ประมาณหลักพันต้นนะครับ หลักพันต้นๆนะครับ แต่ผมจะมาแบ่งปันให้เพื่อนวันนี้ก็คือหลักร้อยปลายๆนะครับ พระทุกองค์เนี่ยผมเช่ามาได้ราคาไม่สูงก็เลยแบ่งราคานี้ราคานี้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นของอาจารย์แดงวัดศรีมหาโพธิ์นะครับ ผมขอติดไว้ก่อนนะครับ ไว้คราวหน้าผมจะคลิปให้เพื่อนดูนะครับ ผมมีหลายองค์เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระคนละพิมพ์กันนะครับ หลวงปู่ทวดวัดพังเถียเนี่ยสร้างจากเนื้อว่านนะครับ ที่มีส่วนผสมของว่านเก้าเจ็ดอยู่ค่อนข้างเยอะมากนะครับ เพราะว่าได้ว่านเก้าเจ็ดมาจากอาจารย์เทมอีกทีนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนผสมส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นว่านเก้าเจ็ดนะครับ แล้วก็จะมีพิมพ์นี้พิมพ์เดียวนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดวัดพังเถียนะครับ แล้วก็สามารถแบ่งสีหรือเนื้อว่านออกเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นสาม สามผีสีด้วยกันนะครับ พวก สีเทาเทาดำและก็สีดำนะครับ เนื้อหลวงปู่ทวดของวัดพังเถียเนี่ยจะเป็นประเภทเนื้อแกร่งนะครับ ซึ่งมีผสมส่วนผสมของปูนค่อนข้างเยอะๆนะครับ เมื่อพศสองห้าศูนย์ห้าเนี่ยได้สร้างหลวงปู่ทวดหลังจากที่วัดช้างให้ได้หมดไปแล้ววัดเถียก็มาสร้างหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเหมือนกัน แล้วก็จะมีพวกหลังหนังสือด้วยนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเนี่ย หลังจากที่เปิดให้ประชาชนบูชาเพื่อทำบุญนะครับ ก็หมดหมดไปจากวัดรวดเร็วมากๆนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังพอหาได้นะครับ แต่ว่าค่อนข้างจะพบเจอพระได้น้อยแล้ว เรามาดูพระกันเลยนะครับ ว่าหลวงปู่ทวดวัดพระเทียมีลักษณะยังไง แล้วก็พิมพ์ลักษณะไหนครับ ก็เรามาศึกษาเรื่องพระกันเลยนะครับ แล้วก็แบ่งปันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็ปิดได้นะครับ นี่คือหลวงปู่ทวดองค์แรกนะครับ ที่จะให้เพื่อนศึกษาวันนี้นะครับ พระหลวงปู่ทวดวัดบางเทียองค์นี้เป็นพระสภาพใช้นะครับ ความเข้าใจผมนะครับ พระองค์นี้คงได้มาเนี่ยสภาพเดิมๆนั่นแหละครับ ลักษณะว่านเนี่ยก็จะขึ้นปกคลุมลักษณะคล้ายๆแบบองค์นี้นะครับ จะหยิบให้ดูนะครับ ลักษณะผมว่าน่าจะได้มาสภาพเดียวกันใช่ไหมครับ ทีนี้เจ้าของเนี่ย ก็ได้นำไม้หรือหรือว่าเป็นของมีแข็งของลักษณะแข็งนะครับ อาจจะมาแคะเอาว่านนี้ออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะลักษณะองค์พระนี่ก็จะเป็นรอยขีดเห็นไหมครับ รอยขีดเหมือนกับว่าพยายามแคะเอาคราบว่านออกไป ทำให้ผิวพระเนี่ยเหมือนเสียสภาพไปนะครับ พระองค์นี้ถ้าเทียบกับสภาพสมบูรณ์เนี่ยราคาจะตกประมาณเยอะมากอย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าราคาที่เต็มนะสมมติว่าพระเถระราคา หนึ่งพัน บาท องค์นี้ก็จะเหลือมาสักหกร้อยอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าถึงกระนั้นพระเถระองค์นี้ถือว่าเป็นหลวงปู่ทวดที่พิจารณาง่ายองค์หนึ่งนะครับ เมื่อเพื่อนรับพระแล้วก็พิจารณาที่พิมพ์พระก่อนนะครับ เริ่มจากที่หน้าพระนะครับ ลักษณะหน้าพระของหลวงปู่ทวดวัดบางเถียจะเป็นลักษณะแบบนี้ทุกองค์นะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งเป็นหน้าพระที่ค่อนข้างจะออกแบบได้สมบูรณ์และสวยมากๆเลยครับหน้าพระแบบนี้จดจำง่ายนะครับ เพื่อนๆเริ่มแรกเพื่อนๆต้องจดจำหน้าพระได้นะครับ ลักษณะหน้าพระก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ หูของท่านเห็นไหมครับ แกะได้เป็นธรรมชาติมากคล้ายๆหูมนุษย์เลยเห็นไหมครับ คือเลียนแบบมนุษย์นะครับ สวยมากๆเห็นไหมครับ แล้วก็ลักษณะการ ริ้วจีวรนั้นนี่ประมาณสี่เส้นนะครับ นับเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เส้น เส้นที่สี่เส้นนี้นะครับ ริ้วจีวรนั้นนี่ประมาณหกเส้นนะครับ ลักษณะเป็นมือรองนะครับ แล้วก็หลวงปู่ทวดคือลักษณะการนั่งของท่านก็คือนั่งเป็นสมาธิขัดเพชรนะครับ บนบัวนะบนบัวเก้า เก้า เก้าใบนะครับเก้าใบบัวคว่ำบัวหายเนี่ยครับ แล้วก็ลักษณะบัวเนี่ยต้องมีความคมทุกใบนะครับเพราะว่าเป็นพระที่ค่อนค่อนข้างจะ มีส่วนผสมของปูนเยอะเพราะฉะนั้นในการกดพิมพ์นี่ค่อนข้างจะเต็มพิมพ์นะครับสำหรับหลวงปู่ทวดวัดพังเถียนะครับ เมื่อเราพลิกด้านข้างเนี่ยความหนาของพระเนี่ยของวัดบางเถียก็ประมาณนี้เนื่องจาก ความหนาผมว่าทุกองค์เนี่ยจะมีลักษณะความหนาที่ใกล้เคียงกันนะครับ ที่ใกล้เคียงกันเห็นไหมครับเพราะว่าเป็นเบ้าเป็นเป็นบล็อกครับเป็นเบ้าประกบแบบแบบบล็อกเหมือนกับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้เออหลวงปู่ทวดอ่าวัดปราสาทอ่ะ ที่คล้ายบล็อกลังเม้นท์ที่เป็นบล็อกเป็นบล็อกคือเป็นตัวกดของของพระพิมพ์นั้นๆเลยนะครับวัดบางเถียก็เหมือนกันผมมองว่าเป็นพระแบบเดียวกันนะครับ ก็คือบล็อกเนี่ยตรงกดตัวกดข้างหลังเนี่ย คล้ายๆบล็อกลังเม้นคือทำเป็นบล็อกมาเลยแล้วกดเพราะฉะนั้นในพิมพ์พระเนื่องจากพิมพ์พระเนี่ยจะมีความแน่นตึงตัวมาก แล้วก็ส่วนใหญ่พระหลวงปู่ทวดวัดบางเถียจะมีส่วนผสมของปูนเยอะ เลยทำให้ลักษณะการกดเข้าพิมพ์เนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็ ลักษณะมวลสารเนี่ยค่อนข้างจะแน่นมากๆเลยนะสำหรับวัดบางเถียค่อนข้างแน่นมากๆส่วนใหญ่ผมยังยังไม่เจอวัดบางเถียที่หักนะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยหักไม่ค่อยเสียหายนะครับ อาจจะเป็นว่าเขามาปรับปรุงสูตรนะครับเพราะว่าหลวงปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ดเนี่ยเป็นพระที่ ที่รุ่นแรกเนี่ยเป็นพระค่อนข้างจะชำรุดง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยวัดพังเถียเนี่ยคือมวลสารนี่ค่อนข้างจะแน่น คือชำรุดค่อนข้างจะยากนะครับแล้วก็เป็นพระที่ เห็นไหมครับการออกแบบพิมพ์พระเนี่ยค่อนข้างจะสวยจริงๆสำหรับพระองค์นี้นะครับพิมพ์นี้นะครับผมชอบมากครับวัดพังเถีย เห็นไหมครับลักษณะขอบข้างเห็นไหมครับเป็นลักษณะขอบแบบ กดแบบบล็อกนะครับมันมันจะลักษณะแบบแน่นๆนะครับเห็นไหมครับ มาพลิกดูด้านหลังด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาขยายเพื่อนเพื่อนดูนะครับ ตอนนี้ดูไว้ก่อนนะครับ วัดพังเถียส่วนใหญ่นะครับจะมีประมาณสามสีองค์นี้เป็นเนื้อเทานะองค์นี้เป็นพระเนื้อเทา เห็นไหมครับเนี่ยครับถ้าเราพลิกดูใต้ฐานเนี่ย ตรงนี้เป็นบล็อกที่มีลักษณะโค้งเห็นไหมครับ แล้วก็ เห็นไหมครับใต้ฐานจะเป็นลักษณะแบบนี้ การขุดพิมพ์นะครับวัดพังเถียเนี่ยถ้าเดี๋ยวผมจะขยายดูลักษณะการขุดพิมพ์เนี่ย ที่ที่บริเวณข้างนอกเนี่ยครับลักษณะแบบกดเหมือนจิกลงไปนะครับก็คือลักษณะแคงลงไปถึงองค์พระนะครับ คือเราต้องส่องกล้องเดี๋ยวผมจะส่องกล้องขยายดูคือลักษณะจิกลงไปครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาขยายเพื่อนๆดูนะครับว่าลักษณะองค์พระเป็นยังไงนะครับ พระองค์นี้เป็นพระเนื้อเทานะครับเมื่อเราใช้กล้องขยายดูนะครับ เราดูที่บัวกดก็ได้ครับที่บัวเห็นไหมครับของวัดบางเถียนเนี่ยค่อนข้างจะคมมากๆเห็นไหมครับคมมากๆถือว่าเป็นพระพิจารณาง่ายองค์พระองค์นี้เป็นพระเนื้อเทานะครับ เห็นไหมครับลักษณะการการแกะพิมพ์เนี่ยคือ ขอบข้างจะสูงกว่าบริเวณที่ไป องค์พระองค์พระจะดูต่ำกว่าเป็นลักษณะตะแคงเข้าหาองค์พระนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับเห็นไหมครับหน้าพระเห็นไหมพิจารณาง่ายมากแล้วก็ คราบไขว่านเห็นไหมถือว่าดูง่ายจริงแบบนี้ เจ้าของเดิมเห็นว่าใช้ไข่เขี่ยรอบเลยเห็นไหมครับ แต่ว่าพระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายมากๆครับ ลักษณะเป็นเบ้าประกบเห็นไหมขอบข้างจะดูเหมือนลักษณะแบบแน่นๆเลยเห็นไหมครับ เป็นลักษณะแน่นๆด้านหลังเห็นไหมเป็นลักษณะ เป็นตัวกดเป็นคล้ายๆบล็อกลังเม้งอะครับของวัดปราสาทอย่างนั้นเลยนะครับก็คือลักษณะจะเรียบ อาจจะเป็นเส้นๆบ้างนะครับก็เป็นธรรมชาติของพระนะครับ ถือว่าเป็นพระองค์นะพี่ที่วิจารณ์ง่ายสำหรับวัดพังเถียองค์นี้นะครับ โอเคนะครับวัดพังเถียองค์นี้ถ้าเพื่อนๆชอบและอยากแบ่งปันนะครับ ผมก็ยินดีแบ่งให้ในราคาที่แจ้งไปนะครับ มาดูองค์ที่สองนะครับวัดพังเถียองค์นี้องค์ที่สองเนี่ยเป็นลักษณะเนื้อดำนะครับแล้วก็ลักษณะคราบว่านจะขึ้นน้อยหน่อยเนื่องจาก เป็นเนื้อดำเนี่ยสงสัยมีลักษณะคือคราบว่านจะน้อยนิดนึง แล้วก็มีน้ำมันตั้งอิ่วด้วยมีลักษณะของน้ำมันตั้งอิ่วซึมออกด้วยความเข้าใจผมนะครับเห็นไหมครับคราบสีน้ำตาลนี่ผมเข้าใจว่าเป็นน้ำมันตั้งอิ่วนะครับ แล้วก็เป็นพระที่แก่ปูนนะครับพระองค์นี้เป็นเนื้อดำนะครับครับเมื่อเพื่อนรับพระแล้วก็พิจารณาที่ที่หน้าพระก่อนนะครับลักษณะหน้าพระก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเทียบกับองค์แรกนะครับถ้ามาเราเทียบกับองค์แรก นะครับ หน้าพระเหมือนกันนะครับแต่ว่าองค์แรกหน้าพระชัดกว่าเห็นไหมหน้าพระจะชัดกว่าโอเคนะครับ หลวงปู่ทวดวัดพังเถียองค์นี้เป็นเนื้อดำแล้วก็ลักษณะเห็นพระเพื่อนๆต้องจดจำหน้าพระให้แม่นนะครับลักษณะใบหูของท่านเห็นไหมครับ แกะออกมาคล้ายๆมนุษย์เลยเห็นไหมครับ แล้วก็หลวงปู่ทวดเนี่ยเห็นไหมครับริ้วจีวรนี้ประมาณสี่เส้นนะครับสี่เส้นด้านนี้ประมาณหกเส้นใหญ่ๆนะครับ หกเส้นใหญ่ๆลักษณะเป็นมือรองเห็นไหมครับเป็นมือรองเห็นไหมครับ แล้วก็ หลวงปู่ทวดนั่งบนประทับบัวเก้า เก้า เก้ากลีบนะครับเก้าดอก ลักษณะเป็นบัวคว่ำบัวหงายเห็นไหมครับ เนี่ยครับบัวก็มีความคมมากๆเห็นไหมครับเมื่อเราพลิกดูเห็นไหมครับ เห็นไหมครับลักษณะ เป็นลักษณะเบ้าประกบเห็นไหมครับ เป็นลักษณะเบ้าประกบหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลวงปู่ทวดวัดวังเถียนจะเป็นลักษณะแน่นมากๆนะครับ พระองค์นี้ที่พิจารณาง่ายก็คือจะมีคราบน้ำมันตังอิ่วซึมออกนอกพระเนี่ยประปรายนะครับ ทำให้พระดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะสำหรับหลวงปู่ทวดวัดวังเถียนองค์นี้นะครับ เมื่อเราพลิกด้านหลังเห็นไหมครับ ด้านหลังเนี่ยถือว่าดูง่ายจริงๆนะครับเห็นไหมครับเป็นลักษณะกดแบบแน่นๆเลยแล้วก็ เนื่องจากเนื่องจากเป็นพระเนื้อว่านก็จะมีลักษณะแบบนี้ทุกองค์นะครับมีลักษณะเป็นขีดๆเงี้ยทุกองค์เลย โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาขยายเพื่อนดูลักษณะเนื้อว่านกันนะครับ เห็นไหมครับบัวนี่คมมากๆเลยสำหรับหลวงปู่ทวดวัดบางเถียวนี้บัวคมมากๆเห็นไหมครับ เนี่ยครับหน้าพระหลวงปู่ทวดเห็นไหมครับ ถือว่าเป็นธรรมชาติจริงนะครับเห็นไหมครับใบหูของท่านไหมครับ ดูง่ายมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับริ้วจีวรด้านนี้สี่เส้นด้านนี้ประมาณหกเส้นใหญ่ๆนะครับ เมื่อเราพลิกดูขอบข้างเห็นไหมครับ เป็นพระที่ค่อนข้างจะแก่ปูนนะสำหรับหลวงปู่ทวดวัดบางเถียนไหมครับ เป็นเบ้าประกบนะครับเห็นไหมครับแน่นมากๆเป็นหลวงปู่ทวดสร้างเมื่อปีสองห้าศูนย์ห้านะครับ ด้านหลังนี่ถือว่าเป็นธรรมชาติมากๆเลยเห็นไหมครับ เนี่ยครับ คราบสีน้ำตาลผมเข้าใจว่าเป็นน้ำมันตั้งอิ่วนะครับที่ผสมไปในเนื้อพระให้เนื้อพระเนี่ย มีความแกร่งเพิ่มขึ้นนะเพราะว่าพระเนี่ย มีส่วนผสมของปูนเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะใช้น้ำมันตั้งอิ่วเป็นตัวประสานนะครับ พระองค์นี้เป็นเนื้อค่อนข้างจะดำนะน้ำมันตั้งอิ่วซึมออกนอกพระถือว่าเป็นธรรมชาติจริงนะครับ โอเคนะครับ หน้าพระเนี่ยพิจารณาง่ายจริง เพื่อนๆต้องจดจำหน้าพระให้แม่นนะครับ เห็นไหมครับ กลีบบัวคมมากๆเลยเห็นไหมครับ พระองค์นี้ถ้าเพื่อนๆชอบและอยากแบ่งปันนะครับ ผมก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับ องค์ที่สามนะองค์ที่สามเนี่ยพระถือว่าได้มาสภาพสวยเดิมนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเพื่อนรับแล้วก็ดูพิมพ์พระก่อน ลักษณะหลวงปู่ทวดวัดบางเทียเนี่ย เนื่องจากมีส่วนผสมของปูนเยอะเนี่ย พระเนี่ยก็จะมีลักษณะแน่นมากๆเลย แล้วก็ลักษณะเบ้าเนี่ยเป็นเบ้าประกบนะครับ เป็นเหมือนบล็อกลังเม้งครับ ก็จะมีตัวกดหลังนะครับ ท้ายเนื้อพระมีค่อนข้างจะแน่นมากๆ และความหนาจะเป็นลักษณะแบบนี้ทุกองค์นะครับ เห็นไหมครับ สวยมากๆนะครับ พระองค์นี้ถือว่าได้มาสภาพสวยเดิมนะครับ เมื่อเพื่อนรับพระแล้วก็พิจารณาพระก่อนนะครับ เริ่มแรกเนี่ยเพื่อนๆจะจำหน้าพระให้แม่นนะ ลักษณะราบมากพระจะเป็นลักษณะแบบนี้ทุกองค์นะครับ เห็นไหมครับ บัวนี่ต้องมีความคมนะครับ บัวต้องมีความคม แล้วก็ ลักษณะการแกะของพิมพ์พระเนี่ยส่วนใหญ่ก็บริเวณ อ่า บริเวณด้านนอกเนี่ยจะสูงกว่าบริเวณด้านในนะครับ บริเวณด้านนอกจะสูงกว่าบริเวณด้านในทุกองค์นะครับ เพราะว่าเป็นบล็อกที่เขาเรียกอะไรนะ เป็นลักษณะบล็อกมีพิมพ์นี้พิมพ์เดียวนะครับ จดจำพิมพ์แม่นๆนะครับ และลักษณะบัวเห็นไหมมีประมาณเก้ากลีบนะครับ แล้วก็ลักษณะคมๆเลยเห็นไหมครับ ลักษณะเป็นมือรองนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราพลิกดูด้านข้างเห็นไหมครับ ก็จะมีลักษณะเห็นไหมครับ มีความทึบตันนะครับ เนี่ยแน่นมากๆนะครับ เนื่องจาก เนื่องจากเป็นเบ้าที่เขากดทั้งหน้าและหลังนะ คือเขากด กดเนื้อไปในพิมพ์ แล้วก็มีตัวด้านหลังกดไปครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราพลิกดูด้านข้างเห็นไหม ตัวกดจะเป็นลักษณะโค้งแบบนี้ทุกองค์ เห็นไหมครับ เห็นไหมฐานก็ดูง่ายครับ คราวนี้ถือว่าได้มาสภาพสวยเดิมนะครับ โอเคนะครับ นี้ผมมาขยายเพื่อนดูนะครับ ลักษณะพิมพ์พระกัน พระองค์นี้เป็นเนื้อสีเทานะครับ เห็นไหม หน้าพระเนี่ยถือว่าดูเป็นธรรมชาติมากๆเลย พิจารณาง่ายจริงเลยนะครับ เห็นไหมครับ กลีบบัวนี่คมมากๆเลย เห็นไหมครับ เห็นไหม คราบว่านเห็นไหมครับ ถือว่าจะเป็นธรรมชาติจริงสำหรับพระหลวงปู่ทวดวัดพังเถียนะครับ เห็นขอบข้างนะ เป็นลักษณะตันๆเลยนะครับ เป็นลักษณะตันๆ ด้านใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานองค์พระนะครับ เห็นไหมครับ ใต้ฐานองค์พระเนี่ยถือว่าดูง่ายมาก พระองค์นี้ได้มาสภาพสวยเดิมนะครับ คราบว่านเต็มเลยเห็นไหมครับ ถือว่าดูง่ายจริงนะครับ แล้วก็มีลักษณะแน่นๆเลยครับ เห็นไหมครับ ดูง่ายมากๆ มีส่วนผสมของหลวงปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ดเยอะมากเหมือนกันนะครับ แต่เนื่องจากเป็นพระแก่ปูนนะครับ ผมว่าบางส่วนเนี่ยเขาจะผสมน้ำมันตั้งอิ่วใหม่ เยอะก็จะขึ้นไขครับ ส่วนองค์นี้เป็นเนื้อเทาน้ำมันตั้งอิ่วน่าจะน้อยนะครับ ก็เลยขึ้นเป็นไขว่านแทนนะครับ โอเคนะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระองค์นะที่พิจารณาง่ายหน้าพระนี่สวยมากเพื่อนๆจดจำหน้าพระให้แม่นนะครับ คมมากๆเลยโดยเฉพาะบัวนี่คมจริงๆนะครับ พระองค์นี้ถ้าเพื่อนๆชอบและอยากแบ่งปันผมก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับ องค์ที่สี่นะครับเมื่อเลื่อนรับพระแล้วก็พิจารณาที่พิมพ์พระก่อนนะครับ หลวงปู่ทวดวัดพังเถียนหน้าพระจะเป็นลักษณะแบบนี้ทุกองค์นะครับลักษณะบัวไหมมีความคมมากๆเมื่อเพื่อนพลิกดูด้านข้างนะครับ จอมหนาเนี่ยจะเป็นลักษณะหนาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆต้องมีองค์จริงไม่ดูนะครับเห็นไหมครับ ถือว่าเป็นพระองค์นะครับที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดวัดพังเถีย พระองค์นี้ก็เป็นเนื้อเทานะครับเป็นลักษณะเนื้อเทา เนื้อเทาส่วนใหญ่ก็จะมีคราบว่านปกคลุมเต็มองค์แบบนี้ทุกองค์เลยนะครับ เห็นไหมครับดูใต้ฐานกัน เนี่ยครับ เป็นเบ้ากบคล้ายๆเบ้ากบลังเม้นอ่ะกดหลังจะเป็นลักษณะโค้งแบบนี้ทุกองค์นะครับ แล้วก็เนี่ยครับเพื่อนๆต้องจดจำหน้าพระให้แม่นนะครับหูของท่านคล้ายๆมนุษย์เลยนะครับ เลียนแบบมนุษย์ศิลปะเลียนแบบมนุษย์ ถือว่าสวยงามมากๆครับหรือจะว่าด้านนี้บางบางองค์ไม่ติดนะครับบางองค์ติดถ้าติดเนี่ยตรงบริเวณนี้จะมีประมาณสี่เส้นนะครับ ด้านนี้หกเส้นนะครับลักษณะเป็นมือรองก็ ลักษณะบัวเห็นไหมครับบัวนี่จะคมๆนะครับเห็นไหม บัวจะคมๆเมื่อเราพลิกดูใต้ฐานนะครับ เนี่ยครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ทุกองค์นะครับ เมื่อเราพลิกดูด้านข้างนะด้านข้างเนี่ยความหนาเนี่ยจะเท่ากันนะเนื่องจากเป็นเบ้าประกบค่อนข้างจะ ประกบหน้าคืออ่าก็จะใช้เนี่ยเนื้อว่านกดไปที่พิมพ์แล้วก็จะมีตัวกดด้านหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อส่วนใหญ่ก็จะใกล้เคียงกันนะครับ จะต่างกันก็ไม่มากนะครับพระองค์นี้ถือว่าสวยนะครับพิจารณาง่ายนะครับ ทีนี้ผมจะขยายเพื่อนดูลักษณะเนื้อโลหะเนื้อเนื้อของหลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับ นี่ครับถือว่าได้มาเนี่ยสภาพสวยเดิมหน้าพระเนี่ยถือว่าสวยมากสำหรับหลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับ เห็นไหมครับคราบว่านขึ้นเต็มเลยบัวนี่มีลักษณะคมมากๆเลยนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดวัดเถียองค์นี้นะครับ ด้านด้านข้างเห็นไหมครับแน่นๆเลย มีคราบว่านเดิมๆปกคลุมเต็มองค์นะครับเห็นไหมครับ โดยเฉพาะที่ด้านหลังเห็นไหมครับเป็นคราบว่าน ส่วนใหญ่เนื้อดำเท่าที่ผมเคยผ่านมือผมนะเนื้อดำส่วนใหญ่ก็จะขึ้นเป็นคราบน้ำมันตั้งอิ่วสีน้ำตาลไหมนะครับ โอเคนะครับ ฐานพระนะครับ เห็นไหมครับลักษณะโค้งเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆชอบและอยากแบ่งปันผมก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับ เป็นองค์ที่ห้านะครับเห็นไหมครับองค์นี้ถือว่าได้มาเนี่ยสภาพผิวถือว่าเดิมๆเหมือนกันนะครับ พระองค์นี้เป็นเนื้อเทาเหมือนกันนะครับเป็นเนื้อเทาเห็นไหมครับลักษณะ ของการกดพิมพ์เนี่ยครับขอบข้างจะดูลักษณะแน่นๆเลยเริ่มแรกเนี่ยเพื่อนๆต้องจดจำพิมพ์ให้แม่นโดยเฉพาะหน้าพระนะครับหน้าพระวัดพังเถียนนี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ทุกองค์นะครับ เห็นไหมครับหรือจะว่านั้นนี่จริงถ้ากดชัดตรงนี้มาสี่เส้นตรงนี้มาหกเส้นนะครับลักษณะมือจะเป็นมือรองแบบนี้นะครับ แล้วก็หลวงปู่ทวดเนี่ยนั่งบนกลีบบัวเก้า เก้า เก้ากลีบนะครับ แล้วก็กลีบบัวส่วนใหญ่ก็มีลักษณะคมเนื่องจากเป็นเบ้าประกบกดทั้งหน้ากดทั้งหลังเนี่ย แล้วก็เป็นพระแก่ปูนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ลักษณะพิมพ์พระเนี่ยก็จะมีความคมมากๆครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราพลิกดูขอบข้างเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ความหนาก็จะใกล้เคียงกันนะครับ จะหนาแบบนี้ทุกองค์นะครับ ลักษณะแบบนี้ทุกองค์ ด้านหลังนี่จะเป็นลักษณะอูมๆเลยนะ เป็นลักษณะอูมๆแบบนี้ครับ เป็นลักษณะเบ้า ตัวกดเนี่ยจะเป็นเบ้าประกบคล้ายๆบล็อกลังไหมกดลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลวงปู่ทวดวัดพังเถียเนี่ยลักษณะเนี่ยก็คือลักษณะมวลสารที่ค่อนข้างจะแน่นนะครับ แน่นมากๆ เป็นพระที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ พระองค์นี้ถือว่าได้มาสภาพสวยเดิมนะครับ เมื่อเราใช้กล้องส่องดูนะครับ เพื่อนๆต้องจดจำหน้าพระให้แม่นนะครับหลวงปู่ทวดองค์นี้ถือว่าสวยมากๆไขว่านขึ้นตกปกคลุมเต็มองค์นะครับ ถือว่าเป็นพระองค์หนึ่งที่ค่อนข้างจะสวยจริงๆสำหรับพระองค์นี้นะครับ เห็นไหมครับ หน้าพระนี่ดูง่าย แล้วก็ไขว่านเนี่ย ดูง่ายไหมด้านข้างไหมครับ กดมาแบบแน่นๆเลยไหมครับ กดมาแบบแน่นๆเลยเห็นไหมครับ ด้านหลังเป็นลักษณะอูมเลยครับ ไขว่านขึ้นปกคลุมเต็มเลยนะครับ พิจารณาง่ายจริงนะครับ ลักษณะเบ้าประกบ เห็นไหมครับเมื่อเราพลิกดูที่ฐานเนี่ยเป็นลักษณะโค้งนะครับ เป็นลักษณะโค้ง ถือว่าเป็นพระองค์ที่พิจารณาง่าย ถ้าเพื่อนชอบและอยากแบ่งปันนะครับ ก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับ หลวงปู่ทวดวัดพังเถียองค์นี้เป็นองค์สุดท้ายนะครับ ลักษณะหน้าพระค่อนข้างจะกดน้องได้เต็มมากๆเลยไหมครับ คราบไขว่านถือว่าเดิมๆเป็นพระที่แทบไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ อาจจะมีกระเทาะบ้างนิดหน่อยนะครับ เป็นพระที่ค่อนข้างจะ สภาพสวยสมบูรณ์มากๆสำหรับพระองค์นี้นะครับ โดยเฉพาะด้านหลังเห็นไหมครับคราบว่านเนี่ยปกคลุมแบบแน่นๆเลย ถือว่าเดิมๆ แล้วก็ ลักษณะฐานพระมาดูที่ฐานพระมา ลักษณะเบ้าประกบเห็นไหมกดมาค่อนข้างจะ เรียบร้อยสวยงามจริงสำหรับพระองค์นี้นะครับ นะครับ ลักษณะหน้าพระเนี่ยไหมครับโอ้โหท่านเนี่ยกดได้กดติดคมชัดมากๆ วัดพังเถียนเป็นพระค่อนข้างจะแก่ปูนนะครับ เป็นพระค่อนข้างจะแก่ปูน เพราะฉะนั้นพระเนี่ยได้มาเนี่ยค่อนข้างจะส่วนใหญ่ก็สวยสมบูรณ์นะครับ เรามาขยายกล้องดูนะครับ พระองค์นี้ถือว่าหน้าพระนี่กดได้ติดคมชัดมากๆเลยนะครับ แล้วก็คราบว่านขึ้นปกคลุมสวยทั้งองค์เลยนะครับ เนี่ยครับ ถือว่าเป็นพระที่พิจารณาง่ายครับ บัวเห็นไหมครับ มีลักษณะแบบคมกริบเลย คมแบบเด้งๆด้วยเห็นไหมครับ ขอบข้างไหมครับ คราบว่านนะครับ ถือว่าเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ ด้านหลังครับ เห็นไหมครับ ด้านหลัง คราบไขว่านเนี่ยปกคลุมมาสวยจริงๆสำหรับหลวงปู่ทวดวัดพังเถียองค์นี้นะครับ สวยมากๆเลยเห็นไหมครับ นะครับ ดูง่ายครับ ดูง่าย เป็นพระที่น่าใช้นะครับ เป็นพระที่ทันยุค ที่สร้างเพราะว่านิมิตจากหลวงปู่ทวดให้มาสร้างนะครับ เป็นพระที่ รูปแบบการสร้างที่มีเจตนาดีนะครับ เพื่อเอาเงินไปสร้างสาธารณะ พวกพระอุโบสถนะครับ สาธารณประโยชน์ของเกี่ยวกับสงฆ์นะครับ ถือว่าเป็นบุญครั้งยิ่งใหญ่นะครับ วัดพังเถียนเนี่ยได้เปิดให้บูชาไม่นานก็หมดจากวัดไปนะครับ ราคาตอนนี้ไม่สูงนะครับ เป็นพระหลวงปู่ทวดที่สร้างพิมพ์เนี่ยต่างจากวัดช้างให้แบบชัดเจนนะครับ แต่ก็ยังมีว่านสองสี่เก้าเจ็ดผสมเยอะมากๆนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบและอยากแบ่งปันพระองค์นี้นะครับ ผมก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับ ในการพิจารณาหลวงปู่ทวดวัดพังเถียนะครับ เพื่อนๆต้องจดจำพิมพ์ให้แม่นนะครับ โดยเฉพาะหน้าพระนะครับ และลักษณะพวก พิมพ์ทรงลักษณะลักษณะศิลปะการแกะเนี่ยเนี่ยแบบนี้ครับ เพื่อนๆต้องมีองค์จริงไว้ศึกษาสักองค์นะครับ หรือว่าไว้เป็นองค์ครูสักองค์นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยพระหลวงปู่ทวดที่สร้างโดยพระอาจารย์ทิมนะครับ แล้วก็สร้างโดยเจตนาของหลวงปู่วิญญาณหลวงปู่ทวดโดยตรงเนี่ยผมว่าเป็นพระที่ค่อนข้างจะ ผ่านพิธีปลุกเสกค่อนข้างจะบริสุทธิ์และก็ชัดเจนนะครับ แล้วก็เป็นพระหลวงปู่ทวดที่ ทันยุคอาจารย์ทิมด้วยเนี่ยผมว่าเป็นพระที่น่าใช้มากๆนะครับ เพื่อนๆเนี่ยต้องพิจารณาที่พิมพ์พระก่อนนะครับ เริ่มแรกพิมพ์พระเพื่อนๆต้องจดจำหน้าพระให้ได้นะครับ ลักษณะการการกดพิมพ์ลักษณะความคมชัดพวกนี้ครับ ส่วนใหญ่หลวงปู่ทวดวัดพังเถียเนี่ยเป็นพระที่กดพิมพ์ค่อนข้างจะมีความแน่นนะครับ เนื่องจากเป็นพระที่มีส่วนผสมของปูนเยอะมากกว่าหลวงปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะผิวพระนี่จะมีความแน่นตึงตัว แต่หลวงปู่ทวดวัดพังเถียส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีคราบไขขึ้นเต็มองค์นะครับ ปกคลุมเต็มองค์ ลักษณะคราบไขก็จะเป็นธรรมชาติมากๆ และก็ปกคลุมได้สวยงามนะ เป็นธรรมชาติจริงนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดวัดพังเถียนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆชอบและ อยากได้พระไว้บูชาผมแนะนำนะครับ ก็เช่าได้ครับเป็นพระองค์ครูนะครับในราคาที่ไม่สูง ตามราคาที่ผมแจ้งไปนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ